สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงโคลาโบใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็เป็นโคลาโบ Tokyo Revengers นะครับ ที่มารอบที่ 2 แล้วนะ ก็อย่างที่ผมคาดไว้นะว่ามันจะไม่มา <laughs> เขาเรียกว่าไงตัวเก่าของไอ้รอบนี้จะไม่มานะครับ แต่ผมมองว่าตัวรอบนี้มันแบบ มันไม่ค่อยสุดนะครับสำหรับผมนะ อันนี้คือส่วนตัวผมคนอื่นไม่รู้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ย คือ อย่างมันจิโร่เนี่ยที่เป็นตัวเอกคู่กับ ตัวของอิซานะใช่ไหม คือ2ตัวเนี้ย มันเป็นธาตุที่แบบว่า ไม่ใช่ธาตุแบบอวยตัวเกมอะตัวเกมส่วนใหญ่จะอวยธาตุไม้ใช่ไหม คือถ้าสมมุติว่าเป็นเหมือน รูเดียสอย่างเงี้ย ตัวเอกส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุไม้ใช่ไหมตัวโหด แต่ว่าเนี้ย ธาตุน้ำก็จริงผมก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก แต่เพราะว่าเป็นสายพลังด้วยนะ เป็นพลังน้ำอ่ะ คุณลองคิดสภาพตามผมนะ ตอนนี้รูเดียสเกลื่อนใช่ไหม แล้วรูเดียสเนี่ยแต่ละคนก็ใส่อัปเกรดธาตุกัน เพราะว่า มันมีเกียร์แจก 8 ดาวแจกที่มันสามารถใส่อัปเกรดธาตุไม้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสายฟรี ก็มีเกียร์อัปเกรดธาตุได้ ซึ่งรูเดียสมันใส่อัปเกรดธาตุมันยิงทีเดียวมันเจโร่ก็น่าจะไปหวั่นนะครับ ถึงแบบว่า ใส่ค่ามาให้หลบเยอะๆก็เถอะนะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง test นะ แต่ผมแค่ลองคิดคร่าวๆในหัวผมอะ ว่าแบบ เป็นยังไงนะ เรายิ่ง เป็นป่วนเป็นแบบป่วนเหมือนเอเลนนะคือเคลื่อนที่ไปกองทัพศัตรูก็คิดภาพเอเลนได้เลยนะครับ แต่ว่าของเอเลนมันจะโดดข้ามไปแล้วมันจะไม่ได้รวบใช่ไหม แต่นี่มันจะโดดข้ามไปอ่ะแล้วมันจะรวบด้วย มันคล้ายๆกับ ไอตัวอะไรนะรอบของอินุยาชะที่มันรวบอ่ะไอตัวนั้นอ่ะ ทุกคนลองคิดภาพไอ้นั้นแหละ มันคล้ายๆกันแต่โดดไปแล้วมันจะใช้ skill นั้นด้วย ก็คือโดดเข้าไปกลางวง แล้วผมก็เลยมองว่ามันจะโดดไปตายอ้าเปล่า มันก็ยังดีนะที่มีเฮือกสุดท้ายคอยความสามารถ9ดาว ถ้าไม่มีนี่ผมบอกเลยว่ายับยับแน่ เพราะว่าเป็นธาตุน้ำแล้วยิ่งโดดข้ามไปอ่ะ คือคุณต้องพึ่งแต่ตัวเองนะ แล้วไม่มี buff อมตะด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ไม่เหมือนเอเลนนะ เอเลนจะมี buff อมตะใช่ไหม แต่อันนี้ไม่มีนะครับเนี่ยดูดิ มีเพิ่มพลังชีวิตฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วอันนี้สร้างเกาะเลือดนะครับเพิ่มพลังชีวิต380% นะครับ ก็คือ 3.8 นั่นแหละนะครับ แล้วก็ ไอ้ 3.8 เท่าเนี่ยก็เป็นเกาะเลือด แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟื้นฟูพลังชีวิต 30% ซึ่งถ้าโดดข้ามไปไม่มี buff อมตะเนี่ยมัน ผมกลัวว่ามันจะนิ่ม ตัวมันจะนิ่ม คือถ้าไม่ได้ทำ9ดาวผมมองว่าอาจจะแบบว่าเล่นยากเลยอะ ถ้าสมมุติว่าในลีกแบบบนๆนะลีกประมาณเพชรอย่างเงี้ยหรือว่ามาร์ทอย่างเงี้ยผมมองว่าอาจจะเหนื่อย เพราะว่า ตัวธาตุไม้เก่งๆมันเยอะอะม็อบลูเดียสเนี่ย คือโดนยิงแล้วคือถ้าสมมติไม่ได้มีแบบ เครื่องสุดท้ายอย่างเงี้ยผมว่าหลับแล้วความสามารถ hyper ผมมองว่าก็ ไม่ได้เวอร์อะไม่ได้แบบว้าวอะเป็นซ่าร่างโคลน plus ที่ผมจำไม่ได้ว่ามัน สร้างร่างโคลน plus ไม่เคยมีมาก่อนในเกมนะครับ ก็เพิ่งเอาเข้ามาเป็นความสามารถใหม่ จะได้รับ พิลิเรนเจอร์พร้อมกัน2ตัวด้วยปริมาณเท่ากับ1ตัว มีโอกาสสูงมันก็เหมือนร่างโคลนแต่แค่จะมีโอกาส มากกว่าสร้างร่างโคลนปกติเพราะเป็นสร้างร่างโคลน plus ก็คือโอกาสที่ จะติดความสามารถนี้ก็มีเยอะอ่ะ มันก็เหมือนร่างโคลนหรือเปล่า มันก็คือร่างโคลนนั่นแหละอัปเกรดนิดหน่อย ไม่ได้ว้าวเลยความสามารถนี้ผมมองว่าไม่ได้ว้าว ผมพี่จริงมันจะว้าวถ้าความสามารถตรง9ดาวเป็นมีหยุด5วิด้วยสมมุติว่าเพียรตรงนี้เป็นหยุด5วิด้วยผมจะว้าวอยู่ผมจะให้แบบว่า เยี่ยมอยู่แต่ สุดท้ายเราก็ต้องมาเลือกไอ้นี่อยู่ดีนะเพราะว่าเป็นธาตุน้ำนะคือถ้าเป็นธาตุไม้อ่ะแล้วมี buff อมตะผมมองว่าเฟี้ยวมากเก่งมาก แต่เสียดายเป็นธาตุน้ำตายง่ายแน่ต้องเลือกเป็นเครื่องสุดท้ายนะ ผมบอกเลย ดูอันเนี้ยคุณทุกคนก็คิดภาพตามผมแล้วกันไม่มี buff อมตะด้วยโดดข้ามไปตัวเดียว buff อมตะก็ buff ไม่ถึงนะครับ ไปก็คือต้องพึ่งแต่ตัวเองอ่ะพึ่งแต่เพื่อนตัวเอง พึ่งแต่มันจิโร่เนี่ยโดดข้ามมาด้วยกันอย่างเงี้ย buff ให้กันเองอ่ะพอได้อยู่นะครับ แต่ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะดิ แต่ skill เนี้ยผมชอบ แต่ skill เนี้ย ผมอยากให้มัน buff โหดกว่านี้เพราะว่าไปตัวเดียวไงไม่มี buff เพื่อนไม่มี buff หลบ buff ต้านนะทุกคนมันโดนเต็มอ่ะ ปกติถ้าสมมติโดดไปแล้วยังมีแบบมี buff อมตะหรือ buff หลบ skill buff ต้าน skill อย่างเงี้ยมันยังพอทำเนาไงมันยังพอรับได้ แต่นี่คือโดดไปนี้น่าจะนิ่มนะครับ โดดไปตายอ่ะ ให้ติดเครื่องสุดท้ายอ่ะ นะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าผมมองว่านะ อันนี้สำหรับส่วนตัวผมนะอันนี้ใครจะคิดเหมือนไม่เหมือนผมก็ได้จะเอาไว้ว่า ตัวมันโหดมากเลยมันอึดมาก โดลูเดียสยิงอัปเกรดธาตุก็ไม่เป็นไรนะครับอะไรอย่างนี้ผมก็ยังไม่ได้ลอง test นะแต่ผมคิดว่าจะดู buff มันเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ เล่นยากแน่ผมว่าตัวเกมต้อง buff แหละ ไม่งั้นขายออกยากนะตัว มาดูตัวนี้บ้างแล้วกันนะครับอีซานะนะเป็นสาวว่องไวไฟนะครับ เดี๋ยวดูระยะยืนก่อนเลยไหวไหม280ยังไม่ถึง300เลยเหรอสายพลังไฟสายว่องไวไฟนี่มันเปราะอยู่แล้วด้วยนะ <laughs> โอ้โคลาโบ ไอ้เหี้ย ความหวังผมแตกสลายถ้ามันมารอบเหมือนไมกี้รอบที่แล้วนะผมว่ารอบไมกี้รอบที่แล้วมาเนี่ยยังน่าเปิดมากกว่ารอบนี้นะสำหรับผมนะว่ามีหยุด5วิมี re skill มี damage ไม้ว่องไวไม้โอ้โห สุด แล้วนี้อะไรครับเนี่ยพี่ โอ้ย ความสามารถก็แบบไม่ได้ว้าวเลยอ่ะ อันนี้คือตรงๆนะ ใครจะอวยก็อวยเลยนะ แต่นี่ผมอ่าน skill แต่ก็ยังไม่ได้ลอง test แหละ ก็อาจจะแบบ พูดตามที่แบบเห็น skill เฉยๆก่อน ยังไม่ได้ <laughs> test แต่เท่าที่เห็นนี่ผมก็ค่อนข้างผิดหวังอยู่ ถ้าไม่ buff นี่ก็แอบเซ็งอยู่นะ collabo เนี่ย คนชอบเยอะด้วยนะครับ อันนี้ก็ ยกเลิกภาวะอมตะ แล้วผมลืมบอกไปว่า cooldown skill โคตรนานนะ เพราะว่ามันโดดไปไม่ได้ buff รับ buff ไอ้พวกรีสกงรี skill นะ มันโดดไปอย่างเงี้ย มันข้ามไปแถวหลังเงี้ย มันไม่ได้รี skill นะ มัน skill มันรีไปไม่ถึงนะครับ รีไปไม่ถึงเนี่ย ไอ้8วิกับ11วินี่คือโคตรนานนะ เนี่ย กว่าจะโดดได้อีกทีก็8วิ แล้วกว่าจะ buff heal เลือดให้ตัวเองอ่ะ11วิอะทุกคน ตายก่อน หลับก่อน แบบเต็มตื่น ตื่นเต็มประตู <laughs> แล้วพอติดเครื่องสุดท้ายแล้วมันก็ยื้อได้แค่5วินะ แล้วก็ไปอยู่ดีนะครับ ใช่ไหมผมจำไม่ผิด เครื่องสุดท้ายมัน5วิใช่ปะ ยื้อได้เครื่องสุดท้าย5วิ เอ๊ะ หรือว่ามัน7วะ ตัวเกมเขียน5แต่ความเป็นจริงมัน7ป่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ ยื้อไปแล้วก็หลับ นะครับ ก็ แอบผิดหวังนิดหน่อย collabo รอบนี้นะครับ ยกเลิกภาวะอมตะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff สร้างความเสียหาย 36 เท่าลงพื้นที่ทำให้ศัตรูชะงัก โอเค skill นี้ถือว่าโอเค ผมให้ผ่านเพราะมีชะงักนะครับ มีป่วนนะผมชอบ ถ้ามีแต่ damage อย่างเดียวบางครั้งเนี่ย เขาเรียกว่าไงนะ บางครั้งมัน damage อ่ะ มันอาจจะไม่ได้ฆ่าได้ไง มันก็ยังเพิ่งชะงักได้อยู่นะครับ เพิ่มพลังโจมตี buff โคตรกากเลยรอบนี้ผมให้เลย อันนี้ผมแบบพูดตรงๆจากใจ สำหรับผมอะส่วนตัวผมชอบ buff หลบ buff ต้าน แล้วก็ buff เคลื่อนที่ อันเนี้ยคือดี แล้วก็มีพวกแบบ buff อมตะอีกอันนึงที่ผมชอบ แต่อันนี้คือทั้งสองตัวเหมือนกันเลยครับ ไม่มีติดมาเลยคือ buff อมตะ ผมก็งงว่าตัวเกมเขาลืมใส่หรือเปล่า ปกติ แต่ละรอบเนี่ยมันจะมีสักหนึ่งตัวที่มี buff อมตะ นะครับ อย่างรอบที่แล้วนี่เป็นรอบของ อะไรนะ ผมลืมไปแล้ว นึกไม่ออกเฉย อย่างรอบรูเดียสก็มี buff อมตะใช่ไหมของรูเดียสอย่างเงี้ย คืออะไรรอบเอเลนยังมี buff อมตะ แล้วคุณรอบไหนเนี่ย รอบไทจิ เนี่ยก็ยังมี buff อมตะนะ เนี่ยสร้าง barrier เนี่ย แต่รอบนี้คือแบบไม่มี buff อมตะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ยเกม GM เฮ้ย สลัน แล้วอย่างรอบนี้เฟรุนก็มี buff อมตะเนี่ยบาเรียเห็นไหม แต่รอบโคลาโบเนี่ย ประมาณแบบ 100% เลยก็ได้ก่อนหน้านี้นะ เอาขวาก็ยังมี buff อมตะรอบเนี่ยมันต้องคู่เทพมันต้องมีสักตัวที่มี buff อมตะอะ อย่างอันเนี้ยอ่ะก็มีเห็นไหม5 วิบาเรีย5 วิของซากะอ่ะ รอบของ อันนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมผมจำไม่ผิดนี่สร้างบาเรีย ฮาเคมิจิ ก็ยังดีที่มันมี buff อมตะ ดูดิ อันนี้ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวผมไม่เทียบเลย ผมชอบอันนี้มากกว่า ดูแค่ skill นะ เพราะเป็นไม้นะครับอันนี้เป็นว่องไวมันเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าให้ความสามารถ hyper ผมก็ให้แบบเวอร์แล้วนะครับ เวอร์มากนะความสามารถ.5 วิแถม มีรี skill ด้วย สร้างความเสียหายอย่างเงี้ยลบอัตราหลบทักษะอย่างเงี้ย มันใช้ได้ยาวนะความสามารถแบบลดหลบลบต้านอย่างเงี้ยมันใช้ได้เรื่อยๆไง เป็น damage ไม้มันก็ไว้ใจได้ไง และรอบนี้คือแบบโอ้โหถ้าสมมติมี2ตู้นี้ผมเปิดตู้ไอ้ตู้เก่านะผมบอกเลย ตรงเนี้ย ถ้าไม่ buff อ่ะเดี๋ยวผมรู้ว่าน่าจะ buff ว่ะน่าจะดูจากตรงอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับ ตัวนี้สายพลังไฟแร่เยอะไปหน่อยผมลืมดูแร่เลยแร่ก็ ร่าง ultra ผมว่าก็กลางๆนะ 1,600 ไม่ได้แรงแบบ 1,800 อย่างเงี้ยแรงแต่เนี้ยแรงนะ 1,700 1,800 นี่แรงละ ฟื้นฟูเพิ่มพลังชีวิตสร้างก่อนเรียกเพื่อความเร็วเคลื่อนที่โอเคปั๊บก็พอใช้ได้อยู่นะครับ สร้างความเร็วที่ใช้หลัง แต่ไม่ทะลุอมตะนะครับแล้วก็เป็นพลีชีพนะก็เอามาใช้งานได้นะเป็นสายพลัง ที่บัฟเคลื่อนที่นะก็ถือว่าเอามาใช้แบบ ขำๆได้อยู่ไม่ได้แย่ ตัวนี้ไปว่องไวไหมว่าความของเราด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวกเพิ่มต้านทักษะก็โอเคผมชอบนะพวกที่มีบัฟต้านทักษะอย่างเงี้ย สร้างความเสียหาย 2,000 ลดระยะเวลาลดระยะโจมตีของศัตรู ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู ไม่รู้อมตะแต่ damage ถือว่าโอเค2,800เลยนะ เป็นสาวว่องไวด้วยยืนระยะเท่าไหร่ ระยะ170โหระยะแย่มากเลยอะ ถ้าสัก240นี่ก็ว่าแย่นะ อันนี้170เลยเหรอคือกะเอามาตายเลยปะเนี่ย เฮ้ยแต่มีเพื่อนสุดท้ายอยู่มีเพื่อนสุดท้ายในอันนี้ถือว่าโอเค9ดาวก็ มีร่างโคลน แค่นี้ นะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ว้าว แต่มันดีที่มีเครื่องสุดท้ายนี่แหละเอามาใช้งานได้ผมชอบ2ตัวนี้อ่ะ ผมชอบรู้สึกชอบธาตุไม้มากกว่านี่แร่เยอะเกินนะเป็นทัวชนธาตุไฟแต่มันดีคนละแบบแหละ โดยชนธาตุไฟก็เรามาก็เล่นได้ อันนี้ผมเปิดไป10ตัวนะ ได้ทาเคมิจินะครับ ลางที่โอ้โห โดนกระสอบทรายเคลื่อนที่แท้ๆ โอ้ ทาเคมิจิตู นี่นะครับ เป็นรอบที่แบบเกียร์ผมเพิ่งเคยเห็นแสงมานะ ของรอบโคลาโบ เป็นเกียร์ที่ผมมองว่าควรมีเลยอะเพราะว่าเป็นธาตุแสงไง มันดีมาก ไปใช้ได้กับธาตุแสงทุกตัวไง พลังโจมตีรวมอัตราลดทักษะ อันนี้เหมือนการเปลี่ยนแค่ข้างบนนะครับ ก็คือพลังโจมตีรวมกับพลังชีวิต ซึ่งดีมาก อันนี้เป็นธาตุน้ำ สร้างความเสียหาย N% ของพื้นที่ อันนี้คือดีมาก อันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน ผมมองว่า2รอบเนี้ย รอเพิ่มโอกาส ไทยากิไม่ก็ปืนพกนะครับ ดีมาก เพิ่มอัตราหลบทักษะถือว่าโอเคมาก ใส่ให้บาร็อกได้เลยนะครับ เพราะบาร็อกก็มีหลบทักษะนะ ใครได้มานี่ก็คือบาร็อกรออยู่นะครับ รอใช้ปืนนี้อยู่นะครับ โห ถ้าบวก 20% นี่โอ้โห เยอะนะ ทำเป็นเล่นอะไรนะครับ ทำเป็นเล่นทำอะไรนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะ ที่มันไม่ใช่ช่อง ถ้าเป็นช่องกลางแล้วเป็นธาตุแสงผมบอกเลยว่า ตู้เกียร์ระเบิดนะ คนเปิดกันตรึมนะ คนให้ควักนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ถ้าเราจะหาพวกออฟที่เป็นธาตุแสงหรือว่าธาตุมืดในช่องกลางหรือว่าช่องท้ายอ่ะ มันต้องเป็นวิ่งเท่านั้นนะ เป็นเกียร์วิ่งเท่านั้น แล้วถ้าสมมติว่าคุณเอามาลงตู้แบบนี้นะครับ มันจะทำให้เกียร์วิ่งราคาตกแล้วคนจะไม่วิ่งเท่าเมื่อก่อนนะ ผมบอกเลย เพราะว่าเรามาเปิดอันนี้มันคุ้มกว่าไง เรามาเปิดเกียร์มันได้ทั้งการันตีเกียร์แล้วก็ได้ลุ้นเกียร์อื่นๆด้วย แล้วราคามันถูกกว่าครับ เกียร์วิ่งรอบนึงเนี่ยใช้ขั้นต่ำก็ประมาณ 20,000 นะครับ ที่ผมไปถามจากท็อปตำนานมาเนี่ยที่เขาบอกกันก็ 20,000 แล้วแต่ด้วย แล้วแต่ทีม แล้วแต่ว่าเตรียมขนนกมาเท่าไหร่ด้วยนะครับ 20,000 ถึง 30,000 เผลอๆบางรอบเนี่ยมันเวอร์เกินเงี้ยก็อาจจะไป 50,000 เลยก็ได้อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าแล้วคุณลองคิดสภาพดิ เติมประมาณ 10,000 ได้ 9,000 ได้ 7,000 บี้ได้ก็เล่นเลือกเกียร์แล้วอะเรามาเลือกเกียร์ อัปเกรดธาตุของธาตุแสงในรอบโคลาโบไม่ดีกว่าหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้ามันมีมาอย่างเงี้ยนะผมว่ามีสิทธิ์ ก็ใครที่ไม่มีอัปเกรดธาตุของธาตุแสงก็ไม่จำเป็นต้องเสียใจไปเพราะว่าผมว่าในอนาคตอ่ะก็อาจจะเอามาหรือว่ารอบนี้ GM เขียนโค้ดผิดก็ไม่รู้นะเอาธาตุแสงมา ก็แอบงงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเอามาในรอบของช่องกลางกับช่องท้ายผมบอกเลยว่าตู้ระเบิดนะครับ คนเปิดกันให้ควักนะ ของแรงไง แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ค่อยดีครับ มันเป็นพลังตีรวมแต่อันนี้ก็ถือว่า ไม่ค่อยว้าวอ่ะ แต่ก็ใช้ได้นะเอาไปใช้ได้แต่ผมก็มองว่า ไอ้2ชิ้นหน้ามันโหดกว่าเยอะเลยอ่ะ แล้วอันนี้ก็ต้า skill หลบ skill ลดแร่ ผมว่าชิ้นนี้ดีมาก ต่างหูของอิซานะ ต้องเขาเรียกว่าไง มี3ชิ้นที่ควรค่าแก่การเก็บไว้ก็คืออันนี้ธาตุไฟต่างหูก็สามารถแสงเกรดธาตุไฟได้ซึ่งเป็นค่าที่แบบดีมาก ถ้าได้ก็ดีนะครับต้าน skill ลด skill ลดแร่ดีมากที่เหลือก็งันๆแล้วนะครับ ลดความเสียหายลด skill ลดแร่แต่ว่าชิ้นนี้ก็ใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้เพราะมีลด skill กับลดแร่โอเค ก็ไม่แย่ผมว่ารอบนี้ก็ไม่แย่นะเกียร์โอเคเลย แล้วช่องอันนี้ก็เป็นโอ้6ดาวนี้อย่าหาได้นะครับของไก่นะ ประมาณนี้สำหรับโคลาโบรอบนี้นะเอ้ยเดี๋ยวไปดูตัวฟรีดีกว่าตัวฟรีเขาแจกอะไรมาผมก็ยังไม่ได้รับเลยนะครับเป็นสายอะไรก็ยังไม่รู้นะ เฮ้ยรับไปแล้วนี่หว่าคิซากิไหวพลิบไม้ด้วยไหวพลิบไม้ด้วย ระยะโจมตี280ดีกว่าไอ้ตัวนี้อีกโอ้ย ถ้าความเสียหายชิตกูชะงักเฮ้ยตัวฟรีนี่มันโกงอะ ถ้าความเสียหาย เฮ้ยแปลกๆนะตัวฟรี แต่ cooldown เยอะมากครับ cooldown เยอะไปหน่อย ลองเทียบกับไอ้ตัวนี้ดิโอ้โหคนละรุ่นเลยอะ เนี่ยดูดิ อันนี้เขายังมีป่วนนะทำให้ชะงักนะคนหมิ่นเขาไม่ได้นะ ถึงว่าเอ๊ะวาเมทพึ่งไม่ได้แต่อาจจะพึ่งป่วนก็ได้นะทำเป็นเล่นทำเป็นไรตัวโกงนะสำหรับตัวฟรีผมให้ตัวโกงนะ cooldown อาจจะเยอะไปนิดนึงแต่ว่าก็จะมีแร่ที่น้อยนะครับนี่แร่น้อยมากนะ1,300เอง โอ้ยตัวอะไรครับเนี่ยโอ้โหตัวฟรีภาษีดีกว่าตัวในตู้รั่วปะเนี่ย รั่วแล้วอะไรอ่ะ ตัวภาษีโอ้โหดูดิมีชะงักด้วยอ่ะ อันนี้เราใช้ลาวต้าก็พอแล้วมั้ง ได้ชะงักตั้ง4วิโอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ย เป็นโคลาโบรอบที่ผมแบบเสียดายอยู่เหมือนกันน่าจะทำให้มันโหดกว่านี้นะ เดี๋ยวไปดูเกียร์วิ่งหน่อยแล้วกัน ให้รางวัล โหไม่ดูไม่ได้ด้วยเพราะว่าผมยังไม่ได้วิ่ง เข้ามาแล้วโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกัน4 ทุ่มคืนนี้เขาน่าจะมีเปิดกาชาเพราะผมก็เตรียมลั่นเวลาผมก็แค่เปิดเล่นไป10ตัวเฉยๆนะแล้วก็ออกนะกะว่าจะหยอดไปเฉยๆนะครับไม่ได้หวังได้นะแล้วก็ได้ตัวที่แบบ โอ้ยระยะยืนแย่ไป นะครับ โอเคทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับเผื่อ GM จะได้มาเห็นคลิปนี้แล้วก็จะได้บัฟหน่อยนะครับ หนักจริงอาการหนักจริงผมบอกเลยโคลาโบนี้ ใครที่ลองใช้แล้วก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองใช้ผมยังไม่ได้นะรอ4 ทุ่มคืนนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ายังไงผมก็ต้องเปิดออกมาปั้น ID ต่อนะครับ มันต้องเอาอยู่แล้วอะคือแบบถึงมันจะไม่โหดอะแต่ว่าผมก็ต้องเอาตัวมาเพื่อมาเล่นอะเพราะว่าตอนนี้ไอดีเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอะมันมีตัวแค่เนี้ยทุกคนดูดิ มันก็ต้องหาตัวที่มันดีกว่านี้มาช่วยนะ ถึงมันจะไม่ดีแต่ก็ต้องหามาใช้โอ้ย ดีกว่าไม่มีนะอย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มี โอเคทุกคน